สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเลยนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เรามาต่อกันที่คลิป ขัดทำสีนะครับ โต๊ะทีวีนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไม้สักนะครับผม ส่วนขั้นตอนการทำก็พี่น้อง ก็ที่ยังไม่ได้รับชมก็ลองย้อน ไปรับชมได้นะครับ คลิปที่1และคลิปที่2นะครับผม ตอนนี้ก็ ขัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ร่องรอยนะครับ จากที่ไม้ตั้งแต่นะครับ ตอนนี้ก็ได้อุดเก็บรอยนะครับผม นะครับ จะทิ้งไว้คืนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ มาขัดนะครับผมตอนนี้ก็ขัดเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ ขั้นตอนต่อไปก็ทาได้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่น้องก็รอชมดูนะครับว่าหลังจากที่ทาแล้วนะครับ ลวดลายนะครับเขาจะออกมาเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น ไม้สักนะครับ แต่ว่าไม่ใช่พวกสักทองนะครับ เป็นสักปลูกนะครับผม เป็นสักต้นอ่อนนะครับ ไม่ได้แบบ เป็นสักทองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ แต่ว่าไม้นะครับ ลูกค้าได้เลื่อยไว้เป็นปีแล้วนะครับผม แต่เราก็ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยขัดทำสีเสร็จแล้วก็ใช้ในร่มนะครับ ก็ใช้ลืมนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะผุจะพังนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ โอเคครับก็หลังจากขัดทา เที่ยวแรกนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับผม ก็อยากให้ พี่น้องดูสักนิดนึงนะครับ ตอนที่ เรายังไม่ได้ทานะครับลวดลายก็แทบจะไม่เห็นเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เราทาไปเที่ยวแรกนะครับ ก็ ตัวที่เป็น ยูริเทนนะครับตัว G5000 ตัวนี้นะครับเขาก็ จะค่อนข้างจะดึงลวดลายไม้มา ให้ชัดเจนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ก็ต้องบอกพี่น้องทุกคนเลยนะครับผมว่าช่องของผมนะครับไม่ได้ ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ ขายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมเป็นการแบ่งปันความรู้กันเฉยๆนะครับ แล้วก็สาธิตวิธีการทำนะครับ เผื่อพี่น้องคนไหนนะครับที่ชอบงานไม้ แล้วไม่มีโอกาสที่ได้เห็นวิธีการทำอะไรประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนการขัดทานะครับเดี๋ยวผมจะทาให้พี่น้องเห็นแค่ให้ดูแค่เที่ยวแรกนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตอนเสร็จงานนะครับผมเดี๋ยวพอครบ รอบที่3แล้วก็4แล้วก็เสร็จงานแล้วก็จะมาให้พี่น้องได้รับชมแล้วกันนะครับว่า ตอนเสร็จแล้วเนี่ยลวดลายไม้เนี่ยจะเป็นยังไงครับเวลาเราทาโชว์ลายไม้นะครับผม ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ ถึงผมจะเป็น ช่างไม้นะครับผมชอบในการทำไม้นะครับ แต่ก็ไม่สนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องนะครับตัดไม้ทำลายป่านะครับผม อย่างที่ผมสาธิตคลิปต่างๆนะครับพยายามให้เห็นว่าไม้พื้นบ้านเรานะครับผม เราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องไปยุ่งกับ ไม้ที่มันอยู่กับป่าที่มันผิดกฎหมายนะครับผม พยายาม แนะนำพี่น้องนะครับอย่างเช่นไม้สวนหลังบ้านเรานะครับพวก อย่างเช่นนะครับพวกสะเดานะครับผมแล้วก็ พวกไม้ กระถินเทพานะครับแล้วก็พวกกระถินนรงค์ แล้วก็อีกไม้อย่างหนึ่งนะครับผมที่พี่น้องยังอาจจะมองข้ามนะครับเป็นพวก กระท้อนนะครับผม ส่วนมากในไม้กระท้อนเนี่ยจะ เป็นไม้ที่เนื้อเบานะครับผมบางคนก็อาจจะเข้าใจว่า เป็นไม้ที่ไม่ค่อยจะทนนะครับจริงๆแล้วเขาเนี่ยเป็นไม้ที่ปลวกไม่ค่อย จะกินเลยนะครับปลวกไม่ค่อยชอบนะครับเต็มที่ก็แถบๆหรือว่าเลียๆเฉยๆนะครับ ก็แนะนำอีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับผมเป็น ไม้ขี้เหล็กนะครับ ขี้เหล็กที่เรากินใบนะครับให้ต้นใหญ่ๆเลยครับผม ก็เนื้อเขาก็จะมีลักษณะ2ลักษณะนะครับจากที่เคยทำมานะครับก็ ถ้ามองเผินๆเนี่ยครับพี่น้องคล้ายๆกับพวกไม้พยุงเลยนะครับเขาจะมีเนื้อที่ดำแล้วก็กระพี้เนี่ย จะออกขาวๆนะครับถ้ามองไม่รู้ก็ เหมือนพวกไม้ชิงชันนะประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็อีกเนื้อหนึ่งก็จะออกแบบเป็นแบบ เม็ดขาวๆขาวๆตามไม้นะครับผมก็ เป็นลายที่จากธรรมชาตินะครับมันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นอกจากไม้ขี้เหล็กแล้วนะครับก็ ยังมีพวกไม้ นะครับผมพวกไม้ว่านะครับผม ไม้ว่าที่ แต่ก่อนนะครับที่เรากินลูกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเล็ก ๆ หรือว่าลูกใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่พันธุ์นะครับผม ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เก็บไม้แห้งแล้วก็มาทำก็ ลายสวยด้วยนะครับผมแถม แข็งด้วยซ้ำไปนะครับไอ้ไม้หว้านี่ครับ แล้วก็เป็นพวกไม้ถ่อนนะครับผมก็ใช้ได้นะครับ แต่จะมีปัญหาตรงที่ช่างทำจะไม่ค่อยชอบทำนะเพราะว่าเขาจะมีกลิ่นที่ฉุนครับ พวก ไม้ถ่อนนะครับผม ลายเขาก็จะออกแบบ ลายๆดำๆนะครับผมคล้ายๆพวก ไม้จามจุรีนะครับ แต่ว่า เขาจะกระพี้น้อยนิดนึงนะครับ แก่นเขาจะมากกว่านะครับผม โอเคครับก็เดี๋ยวขั้นตอนการขัดทานะครับ เที่ยว2 3ถึง4นะครับ ก็คงจะไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับผมมันก็แค่ ขัดแล้วก็ทาเฉยๆนะครับ แค่ให้พี่น้องเห็นในขั้นตอนก็ทำลักษณะเดียวกันกับเหมือนตอนที่ขัดทารอบแรกนะครับ เพียงแต่เราต้องขัดทาให้ครบ3-4เที่ยวนะครับผมจนกว่าไม้เขาจะเงานะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปรอชมตอนเสร็จแล้วกันนะครับผมว่าลวดลายนั้นจะ สวยขนาดไหนนะครับผมโอเคครับ โอเคครับก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับการสาธิต ขัดทำสีโต๊ะทีวีนะครับผม หรือว่าชั้นทีวีนะครับเป็น ไม้สักนะครับผม เป็น ไม้สักที่ ต้นเล็กนะครับผมพวกตระกูลพวกสักปลูกนะครับ ก็ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีกระพี้บ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยเรื่องเกี่ยวกับแสงแดดด้วยนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ค่ำนะครับ แดดก็จะส่องมาถึงที่ทำงานเลยนะครับผม สีสันก็อาจจะดูไม่โดดเด่นครับเพราะว่าแสงแดดนะครับ เข้าแรงมากครับ ถ้าตัวจริงอาจจะดูสวยกว่านี้นะครับผม ไม้สักก็ จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับเป็น ไม้สักปลูกนะครับผมต้นก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็อาจจะมีกระพี้บ้างอะไรบ้างนะครับ แต่ก็เป็นแบบ สวยตามสไตล์ของเขาเองนะครับผม ชั้นทีวีตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาด กว้างอยู่ที่ 60 เซนนะครับผม ยาวก็ 1 เมตรนะครับ สูงก็ 80 เซนนะครับผม คลิปขัดทำสีนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็เพียงแต่ อยากให้พี่น้องนะครับได้เห็นขั้นตอนตั้งแต่การ เริ่มทำเลย แล้วก็ จนจบงานนะครับผม ว่า ทำตั้งแต่ต้นจนจบแล้วงานมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อยากให้พี่น้องได้เห็นสีสันแต่ละไม้ด้วยนะครับ ว่าก่อนทากับไม่ทามันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งมาติดตามรับชมนะครับ ก็ย้อนไปดูคลิปขั้นตอนการทำได้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ